ลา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 
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องคุณครูแวววิทยานะคะ ค่ะวันนี้ คุณครูนะคะพามาที่วัดเบญจสุธารามค่ะ เพราะว่า จะมี กิจกรรมนะคะ ธารน้ำใจนะคะ ให้กับชาวตำบลโพนสว่างค่ะ ก็ โพนสว่างของเรานะคะ ก็คือมีการประชุมการปรึกษาหารือกันหลายรอบนะคะ ว่าจะช่วยเหลือผู้ที่มากักตัวผู้ ที่ประสบภัย แล้วก็จะแบ่งเบาภาระของชาวบ้านยังไงนะคะ ก็เลยมีการจัดตั้งกองทุนนะคะ กองทุนช่วยเหลือ โควิด -19 นะคะ ของชาวตำบลโพนสว่างขึ้นนะคะ ก็วันนี้นะคะ คุณครูก็พามาที่วัดเบญจสุธารามนะคะ เพราะว่าได้รับเมตตานะคะจาก พระเดชพระคุณท่านนะคะ ก็จะได้มอบน้ำแล้วก็ เป็นอุปกรณ์นะคะ ช่วยนะคะในการ ช่วงกักตัวของผู้ที่มาจากต่างจังหวัดนะคะ ซึ่งกองทุนของเรานะคะจัดตั้งขึ้นนะคะ ก็คือเพื่อช่วยเหลือผู้ที่มากักตัวนะคะ ในช่วง 14 วันนะคะ ซึ่ง 14 วันนี้นะคะ เราก็มีมาตรการอย่างชัดเจนนะคะของชาวตำบลโพนสว่างนะคะ ก็ ครูแววก็จะขออนุญาตนะคะ กระจายข่าวด้วยนะคะ เพราะว่าเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันนะคะ ก็คือ คนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนานะคะ ก็จะขอประชาสัมพันธ์ไปเลยนะคะว่า ให้ไปแจ้งนะคะ ให้ไปแจ้ง ที่ต้นขั้วก่อนก็คือรพสตนะคะรพสตของแต่ละท้องที่นะคะ เสร็จแล้วรพสตนะคะ ก็จะประสานงานกับทางอบตนะคะ เพื่อที่จะรองรับนะคะผู้ที่ กลับภูมิลำเนานะคะ แล้วก็ดำเนินการในเรื่องต่อไปนะคะ เป็นเคสเคสนะคะ จะได้ไม่สับสน ซึ่งตอนนี้ตำบลของเรานะคะตำบลโพนสว่างของเราตอนนี้ก็เข้าระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้ความร่วมมือนะคะ ทั้งญาติผู้ที่มากักตัวนะคะ ก็คือว่าก็จะมีการไปแจ้งนะคะ แจ้งที่รพสต ในเขตตำบลโพนสว่างจะมี2ที่นะคะ ก็คือรพสต โพนสว่างนะคะ แล้วก็รพสตที่นาโพนะคะ ซึ่งคุณหมอ แต่ละท้องที่ก็ทำงานเต็มที่อสม.ก็ทำงานเต็มที่นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านด้วยนะคะ รวมถึงเจ้าหน้าที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโพนสว่างนะคะ ภายใต้การดูแลของท่านปลัดทวีโคตบินนะคะ ปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนสว่างไปด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะ คุณครูแววนะคะก็จะพามาดูกิจกรรมนะคะการรับมอบนะคะธารน้ำใจนะคะ ซึ่งวันนี้พระเดชพระคุณท่านก็ได้ ให้หลายอย่างเลยนะคะทั้งน้ำทั้งอะไรนะเดี๋ยวคุณครูแววจะให้ดูนะแล้วก็รวมถึงปัจจัยนะคะซึ่งกองทุนตัวนี้นะคะก็คือทุกคนสามารถนะคะสามารถที่จะแบ่งธารน้ำใจมาได้นะคะ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลโพนสว่างนะคะ ก็จะมีป้ายนะคะเพื่อให้ทุกท่านนะคะเชิญชวนทุกท่านนะคะได้ ทำนะคะกิจกรรมร่วมกันนะคะเพื่อช่วยเหลือสังคมรับผิดชอบสังคมร่วมกันนะคะ ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นข้าวนะคะซึ่งวันนี้ก็ได้ข่าวว่าท่านกำนันนะคะก็ได้รับบริจาคอาหารกล่องนะคะสำหรับผู้กักตัวแล้วก็ น้ำนะคะซึ่งอันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะคะในนามตัวแทนขององค์การบริหารส่วนตำบลโพนสว่างนะคะ ซึ่งในการนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะคือกำลังจะเข้าที่นะคะกำลังจะเข้าที่เข้ารูปเข้ารอยแล้วนะคะจากที่เรา ดำเนินการมาในระยะหนึ่งนะคะแต่ว่าเชื่อแน่ค่ะว่าต่อไปนะคะต่อไปก็จะเป็นเข้าในระบบนะคะ ทุกคน ต้องเซฟนะคะรวมถึง ผู้ที่มากักตัวด้วย ซึ่งตอนนี้ทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยนะคะเพราะว่าทางองค์การบริหารส่วนตำบลของเรานะคะก็จะมีอาหารนะคะเช้าเที่ยงเย็นนะคะให้สำหรับผู้กักตัวนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือญาติก็คือลดความกังวลในเรื่องของอาหารหรืออะไรไปได้เลยนะคะทุกคนก็จะมีการกักตัวอย่างเป็นระบบซึ่งวันนี้นะคะก็ได้รับบริจาค น้ำนะคะซึ่ง หลายวันที่ผ่านมาก็ หลายท่านเหมือนกันก็ไปบริจาคน้ำนะคะซึ่งน้ำตรงนี้เราก็จะไปให้ตามจุดต่างๆนะคะแบ่งธารน้ำใจตรงนี้กระจายไปให้ทั่วจุดกักตัว คนที่มาจากต่างถิ่นนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ คุณครูแววก็แจ้งข่าวเท่านี้นะคะเดี๋ยวคุณครูแววจะมีคลิปต่อไปให้ดูว่ากิจกรรมของเรามีอะไรนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ